ตอนตาจ๋าน้ำท่วมแล้ว ประกาศข่าวด่วน มีรายงานพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ จังหวัด โดยการวิเคราะห์จากจิสด้าหรือสทอพ หน่วยงานที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ครบวงจร ขอเชิญท่านดร.จิสด้าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม จากการวิเคราะห์ด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ พบว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่ต้องเสี่ยงกับภัยน้ำท่วมและดินถล่มนะครับ ส่วนมากเป็นจังหวัดทางภาคกลางตอนบนและภาคเหนือ จังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก ขอให้เตรียมรับมือไว้ได้เลย
นครนายกทำไงดีทำไงทำไงอะฮะ
ใจเย็นๆสิแม่เขาแค่บอกว่าพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม ไม่ได้บอกว่าน้ำท่วมแล้วสักหน่อยนะ
พ่อครับแม่ครับ เรารีบโทรไปหาคุณตากันตอนนี้เลยดีกว่า
เออ จริงส
จริงสิ
ิ
คุณตาเหรอครับ มีเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะอะไรนะ แม่แกท้องอีกแล้วเหรอ
โอยเปล่าครับคุณตา ผมแค่จะมาแจ้งข่าวร้ายอะครับ
ฮะอย่าบอกนะว่าแกจะไปดำน้ำดูปะการังสมละครลิงอะเดี๋ยวนะ หรือว่าแกเป็น
ปะโท พ่อเนี่ยยังฟังไม่ทันจบเลย
กากา กากา
ที่ผมโทรมาเนี่ยจะแจ้งข่าวว่าบ้านของตา เป็นเขตพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมครับ
โธ่เอ๋ยนึกว่าเรื่องอะไร ไม่ต้องห่วงกันนะหลาน เรื่องน้ำท่วมเนี่ยตาเตรียมการเรียบร้อยแล้วล่ะกำลังจะอพยพอยู่ภายในวันพรุ่งนี้นะฮะ
โอ้โหยตาเก่งจัง รู้ได้ไงอะครับ
ตาก็ติดตามข่าวจากจิสด้าหรือสทอพเหมือนกันนะ
อ้ายค่อยโล่งอกไปหน่อย
ค่อยโล่งอกไปหน่อย
งานเนี้ยต้องขอบคุณระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เลยนะเนี่ย
นั่นสิ ทำให้เราคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า
และช่วยให้เราสามารถรับมือกับภัยพิบัติได้ทันท่วงทีด้วยนะ
ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เนี่ยช่วยเหลือพวกเราได้ทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับแผนที่ไม่มีอะไรเกินฝีมือคุณลุงจิสด้ากับพี่ธีออสไปได้เลย
เรด้า
ครับ
ดึกแล้วได้เวลานอนแล้วนะลูก
ไอ้นั่นสินะ แม่ครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยหนีไม่พ้นเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเลยจริงๆนะครับ
ใช่จ้างั้นเรด้าก็ต้องตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นมาเนี่ยจะได้ช่วยดร.จิสด้าทำงานได้ไงล่ะ
ช่วยพี่ธีออสด้วยนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะจ๊ะ
เอ๊ะ พี่ธีออส สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเรด้า